หลายคนคงจะสงสัยนะคะว่าเจนเนี่ยเตรียมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาทำไมค่ะ ครั้งนี้เจนจะเดินทางไกลนะคะ เป็นการเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยค่ะ ก็เป็นประเทศในฝันของเจนด้วยนะคะ เจนชอบประเทศนี้มากๆเลย นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งในช่วงที่เจนจะเดินทางนะคะ เป็นช่วงของเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ดังนั้นเจนก็เลยตั้งใจว่าเจนอยากจะหาโอกาสที่จะไปปิกนิกนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าคงจะไม่ได้ไปเป็น campsite หรือว่าไปในที่นอกเมืองมากนักนะคะ เพราะว่าเจนเองเนี่ยไม่ได้ชำนาญในการเดินทางค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าการปิกนิกของเจนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะรอดไหมนะคะ กับการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินคนเดียวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเป้าหมายที่เจนตั้งใจที่จะทำสำหรับการไปญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ ก็คือเจนจะไปบุกร้าน Daiso นะคะ หลายคนคงจะรู้จักร้านนี้ เพราะว่าร้าน Daiso เนี่ยมีสาขาที่ประเทศไทยอยู่หลายสาขาเลย แต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรู้จักในชื่อของร้านร้อยเยนนะคะ ซึ่งร้อยเยนตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทค่ะนั่นหมายความว่าของ หกสิบ บาทที่ไทยนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเจนจะลองไปสำรวจของแคมปิ้งนะคะ ของแคมปิ้งน่ารักน่ารักนะ ก็เดี๋ยวจะซื้อของฝากมาฝากแฟนเพจค่ะ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองในเนื่องในโอกาสที่ช่อง Camping on Wheels นะคะ มียอดผู้ติดตาม ห้าพัน คนแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ยังไงก็ฝากอยู่เป็นกำลังใจแบบนี้ไปนานๆนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง การปิกนิกของเจนครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า บรรยากาศที่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเจนจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนกันนะคะ
ช่วงที่เจนเดินทางนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินเยนอยู่ที่ หนึ่งร้อย เยนเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทค่ะ เจนซื้อ ซิม ทู Fly เป็นซิมโรมมิ่งราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเดินทางในประเทศโซนเอเชียนะคะ ทริปนี้เจนเดินทางด้วยสายการบิน Peach Air ค่ะ ซึ่งเป็นสายการบินของญี่ปุ่นนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงก็ถึงสนามบินคันไซที่โอซาก้านะคะ เมื่อผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองซึ่งเจนเนี่ยได้ทำการกรอกใบตมแบบออนไลน์มาแล้วนะ ซึ่งทุกคนสามารถพิมพ์คำว่ากรอกใบตมออนไลน์ใน Google ได้เลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดให้ทุกคนได้ทำตามได้เลยนะคะ หลังจากรับกระเป๋าแล้วนะคะ เจนแล้วก็คณะเนี่ยก็เดินทางสู่โอซาก้าด้วยรถไฟราปิตะ เป็นรถไฟด่วนพิเศษนะคะ ค่ารถไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เยน หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ นั่งกันแบบยาวๆเลยค่ะเจนลงที่สถานีนัมบะก่อนที่จะไปเช็คอินที่โรงแรม เจนเดินไปย่านชินไซบาชิเพื่อหาของอร่อยทานสำหรับมื้อเที่ยงค่ะ ตอนแรกเจนตั้งใจจะทานราเมงอิชิรัน หรือที่หลายๆคนรู้จักในชื่อของราเมงข้อสอบนะคะ แต่คิวยาวมากต้องรอเป็นชั่วโมง เลยไปจบที่ร้านซูชิคุระที่เป็นซูชิแบบสายพาน ร้านอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ยแทบทุกร้านจะเป็นอาหารที่จะต้องสั่งด้วยตัวเองผ่านตู้กดอาหารนะคะ จะไม่มีพนักงานมาคอยบริการค่ะ กว่าจะสั่งได้ก็ใช้เวลาทำความเข้าใจอยู่พอสมควรค่ะ แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือราคาถูกมาก ทานสองคนเนี่ยคิดเป็นเงินไทยไม่ถึง ห้าร้อย บาทค่ะ หลังจากอิ่มท้องเราก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมค่ะ ทริปนี้เราพักที่โรงแรมหลับดี ซึ่งเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ สิ่งที่เจนชอบก็คือเราสามารถที่จะหยิบสิ่งของที่เราต้องการใช้ในห้องตรงนี้ได้เลยค่ะ ห้องพักมีขนาดที่กระทัดรัดนะคะ แต่ว่ามีฟังก์ชันครบ ห้องน้ำถือว่ากว้างมากสำหรับโรงแรมในญี่ปุ่น มีอ่างอาบน้ำ มีแชมพูครีมอาบน้ำครบเลยค่ะ เราพักผ่อนแล้วก็เก็บของก่อนที่จะออกเดินไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนที่ย่านชินไซบาชิด้วยความตั้งใจเดิมที่จะไปกินราเมงข้อสอบให้ได้ แต่ก็ต้องผิดหวังอีกจนได้นะคะ เพราะว่าคิวยังยาวเหมือนเดิมค่ะ เราเดินเล่นหาร้านอาหารไปเรื่อยๆนะคะ จนไปจบที่ร้านแนวอิซากายะ เมนูเป็นซูชิปลาดิบของทอดต่างๆนะคะ กินแบบอิ่มๆแบบพอดีนะคะ ค่าอาหารรวมเครื่องดื่มเนี่ยคนละสองแก้ว ค่าใช้จ่ายคนละ สองพัน เยนหรือว่า ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ วันที่สองเป็นการเที่ยวแบบ one day trip ไปยังเมืองเกียวโตค่ะ โดยทริปนี้จะไปเที่ยววัดทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันนะคะ ได้แก่วัดคินคากุจิ วัดกินคากุจิ แล้วก็วัดคิโยมิสึค่ะ เดินทางด้วยรถไฟจากโอซาก้านะคะ เมื่อไปถึงเกียวโตเนี่ยซื้อตั๋วบัสบวก subway เป็นแบบ one day pass นะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยน สามารถนั่งรถบัสแล้วก็รถไฟได้ทั้งวันในเมืองเกียวโต ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และเราก็จะได้แผนที่แนะนำเส้นทางการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเกียวโตด้วยนะคะ ทำออกมาได้น่ารักมากๆสมกับเป็นเมืองอนิเมะจริงๆค่ะ ก่อนเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปนะคะ เราออกมานอกสถานีรถไฟเพื่อที่จะมาหาอะไรทานค่ะ เพราะว่าในสถานีเนี่ยยังไม่ค่อยเปิดนะคะ เพราะว่าเรามาถึงประมาณตอน สิบโมงนะคะ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยเปิด สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ ก็เข้ามาทานราเมงนะคะ ซึ่งแทบทุกร้านเนี่ยชามใหญ่มากบอกเลยว่าเจนไม่เคยทานหมดเลยนะคะ ทานเสร็จก็กลับขึ้นไปขึ้นรถบัสเพื่อไปเที่ยวยังจุดหมายแรกค่ะ และเราก็มาถึงจุดหมายแรกนั่นคือวัดคินคาคุจิ หรือที่คนไทยรู้จักในนามของวัดทอง ที่นี่มีความโดดเด่นทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ศิลปะโกลเด้นพาวิเลียนที่งดงาม จนทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ ตัววัดคินคาคุจิเนี่ยมีจุดเด่นอยู่ที่ศาลาสีทองที่ตั้งอยู่ริมบ่อน้ำ ตัวศาลาดั้งเดิมเนี่ยสร้างขึ้นในปีคริสตศักราชหนึ่งสามเก้าเจ็ด เพื่อเป็นที่พักของท่านโชกุนอาชิคางะโยชิมิสึนะคะ หลังสละราชสมบัติซึ่งหลังจากที่ท่านโชกุนได้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้เปลี่ยนมาเป็นวัดแทนนะคะ ทางนี้ตัวศาลาเนี่ยได้เกิดเพลิงไหม้จนเสียหายไปหลายครั้ง สำหรับรูปแบบที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าห้า ค่ะ แล้วก็ใครที่มาที่นี่นะคะ ก็อย่าพลาดที่จะแวะจิบชาเขียวนะคะของที่นี่นะคะ ราคา ห้าร้อย เยนต่อคนนะคะ ก็จะมีชาเขียวแล้วก็มีขนมชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีคนมาอธิบายพูดภาษาญี่ปุ่นให้เราฟังนะคะ โดยที่ไม่สนใจว่าเราจะเข้าใจหรือเปล่านะ ก็เป็นความน่ารักอย่างนึงค่ะ
方が入ってございます。先にお菓子の方を一口お召し上がりになられてければと思います。
และเราก็มาถึงจุดหมายแห่งที่สองนะคะ นั่นก็คือวัดกินคาคุจิ หรือว่าวัดเงินค่ะ ที่นี่ถูกยกให้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งเมืองเกียวโต แล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จากองค์การยูเนสโก แรกเริ่มเดิมทีวัดแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเป็นที่พำนักช่วงหลังเกษียณอายุของท่านโชกุนอาชิคากะโยชิมะ หลังจากที่ท่านโชกุนได้เสียชีวิตเนี่ยบ้านของท่านก็ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นวัดกินคาคุจิ หรือว่าวัดเงินในปัจจุบัน ที่นี่โดดเด่นในเรื่องของภูมิทัศน์ที่มีเส้นทางที่สามารถเดินชมความสวยงามของตัวปราสาท แล้วก็สวนญี่ปุ่นนะคะ ได้อย่างทุกมุมเลยนะ แล้วก็ยังมีจุดชมวิวที่สามารถเห็นวิวเมืองเกียวโตได้แบบสุดลูกหูลูกตาอีกด้วยค่ะ ก่อนเดินทางไปยังจุดหมายสุดท้ายเราแวะเติมพลังกันที่ร้านราเมนท้องถิ่นที่อยู่ระหว่างทางขึ้นวัดเงินนะคะ ราคาราเมนที่นี่เฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เยน และราเมนที่นี่ชามใหญ่ทุกร้านเลยค่ะ เจนกินไม่หมดสักครั้งเลยนะคะ แต่ก็ชอบกินเพราะว่าชอบซดน้ำซุปให้อุ่นท้องค่ะ และเราก็เดินทางมายังจุดหมายสุดท้ายนั่นก็คือวัดคิโยมิสึหรือว่าวัดน้ำใสนะคะ ซึ่งชื่อนี้เนี่ยมีที่มาจากน้ำสามสายที่ไหลลงมาจากน้ำตกโอโตวะ ชื่อว่าเป็นสายน้ำที่มีความใสสะอาดบริสุทธิ์ และก็สามารถขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้ค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก และเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ การเดินทางวันที่ สี่ นะคะ เป็น one day trip ไปยังเมืองคุมาโนะที่ใช้เวลาเดินทางด้วยรถบัสเนี่ยรวม สี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อไปยังศาลเจ้าคุมาโนะนาชินะคะ ซึ่งทริปนี้เราได้เช่ามินิบัสเพื่อเดินทางเนื่องจากมีเพื่อนร่วมเดินทางกว่า ยี่สิบ ชีวิต แม้จะใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนานนะ แต่ว่าเจนเพลิดเพลินกับการนั่งมองวิวทิวทัศน์ข้างทางมากๆ จนลืมเวลาไปเลยค่ะ ภาพบรรยากาศธรรมชาติข้างทางสลับกับภาพหมู่บ้านในชนบท เหมือนภาพวาดที่อยู่ในอนิเมะเลยค่ะ เส้นทางที่เราวิ่งเนี่ยเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะ ซึ่งจะไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันหรือว่าร้านค้าข้างทางเหมือนที่ประเทศไทยค่ะ แต่จะมีจุดพักรถระหว่างทางเพื่อเข้าห้องน้ำและซื้อของจากร้านสะดวกซื้อ นั่งรถได้สักพักนะคะ ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วก็ตกหนักขึ้นค่ะ ทำให้เจนแอบกังวลว่าจะเที่ยวไม่สนุก แต่ภาพไอหมอกที่แทรกระหว่างช่องเขาตรงหน้าเนี่ยทำให้เจนลืมความกังวลแล้วก็เพลิดเพลินกับการเดินทางมากกว่าเดิมค่ะ และแล้วก็มาถึงยังจุดหมายนะคะ พร้อมกับสายฝนที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเลยค่ะ แต่ว่าภาพน้ำตกที่อยู่ตรงหน้านะคะทำให้เจนตะลึงแล้วก็ลืมความเหนื่อยจากการเดินทางมาเลยค่ะ เราแวะทานมื้อเที่ยงก่อนขึ้นไปยังศาลเจ้านะคะ เพราะว่าเป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว มื้อนี้ทานราเมนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเข้ากับบรรยากาศฝนตกพอดี เป็นราเมนชามใหญ่ที่มีข้าวปั้นห่อผักด้วยค่ะ รสชาติแปลกดีนะคะ ไม่เคยทานมาก่อนเลยค่ะ ราเมนร้อนๆกับบรรยากาศฝนตกมีไอหมอกให้เห็นแบบนี้เรียกได้ว่าดีต่อใจสุดๆไปเลยค่ะ เส้นทางขึ้นไปยังศาลเจ้าค่อนข้างชัน แล้วก็ต้องเดินเยอะพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะฝนตกแบบนี้จะต้องระวังลื่นเวลาเดินด้วยค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะ เพราะว่าจะต้องเดินขึ้นบันไดสลับกับโขดหิน ซึ่งจะต้องใช้แรงแล้วก็กำลังในการทรงตัวพอสมควรค่ะ ศาลเจ้าคุมาโนะนาชินับเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่มีความสำคัญและโดดเด่นมากที่สุดในเมืองคุมาโนะ ไฮไลท์ของที่นี่เป็นบริเวณศาลเจ้าสีแดงหลายชั้น ที่เบื้องหลังมีน้ำตกที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอลังการ แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของศาลเจ้าคุมาโนะที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องแวะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ วันนี้เป็นวัน free day ที่ไม่ได้มีโปรแกรมที่จะไปไหนนะคะ ดังนั้นเจนก็เลยตั้งใจที่จะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าแบรนด์ญี่ปุ่น เพราะที่นี่ราคาถูกกว่าไทยค่ะ เลือกแล้วก็จ่ายผ่านเครื่องคิดเงินด้วยตัวเองได้เลยนะคะ จากนั้นเจนก็ไปที่ร้าน Daiso เพื่อไปสำรวจของแคมปิ้งเพิ่มเติมสำหรับใช้ในการปิกนิกค่ะ แล้วก็จะซื้อเป็นของฝากให้กับแฟนเพจ เนื่องในโอกาสที่ช่อง Camping on Wheels เนี่ยมีผู้ติดตามใน YouTube ทะลุ ห้าพัน คนนะคะ บอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าของชิ้นเดียวกันที่ขายที่ไทยราคา หกสิบ บาท ที่นี่ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ก็ไปช็อปของแคมปิ้งมาเยอะเลย มีหลายอย่างมากที่อยากได้นะคะ แต่ว่ากลัวขนกลับไม่ได้นะ เรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ของบางอย่างก็เกินร้อยเยนนะ แต่ก็ยังถือว่าราคาถูกอยู่ดีค่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาจะเริ่มต้นจากอะไรดี อ่ะ โอเคนะคะ อ่า เริ่มต้นจากตัวนี้แล้วกันนะคะ เป็นที่หุ้ม อ่า แก๊สปิกนิกนะคะ กระป๋องแก๊สปิกนิกนะ เป็นแบบหนัง อันนี้ร้อยเยนค่ะ ยี่สิบห้าบาท นี่ ชิ้นต่อไปนะคะแก้วน้ำซิลิโคนแบบพับได้ค่ะ พกพา อันนี้ก็ราคาร้อยเยนนะคะ ยี่สิบห้าบาท นี่ เวลาที่แบบพับเก็บแล้วเนี่ย เขาแบบใช้พื้นที่น้อยมาก พอออกมาปุ๊บ นี่นะคะ ก็เป็นถ้วยแบบว่า <laughs> จิ๋วๆน่ารักอ่ะ ชิ้นต่อไป อ่า นี่เป็นตะหลิวแบบพับได้ค่ะ เป็นตะหลิวเป็นที่แบบว่าผัดอะไรเงี้ยเล็กๆนะคะ อ่า ร้อยเยนเหมือนกัน ยี่สิบห้าบาท นี่ น่ารักมากเลย ชิ้นต่อไปนะคะเป็น mini stove นะคะ เตาอันเล็กๆนะคะ เตาแอลกอฮอล์ค่ะเจนเคยดูช่อง YouTube ของคนญี่ปุ่นนะคะ มีคนหนึ่งที่ใช้ตัวนี้มันเล็กมากสำหรับคนที่โซโล่ไปคนเดียวแล้วไม่อยากจะพกของเยอะนะคะนะคะ เท่านี้เองแล้วเวลากางออกมาทำยังไงเอ่ยโอเคได้ละ <laughs> กว่าจะได้ขึ้นนี่นะคะเท่านี้เองนะคะแล้วก็เอาแอลกอฮอล์วางไว้ ชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้เป็นที่บังลมค่ะเป็นแบบอันเล็กนะคะ มันจะมีอันที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ แต่ว่าเจนมีแล้วเจนก็เลยอยากจะลองซื้ออันที่มันเล็กๆดูนะคะโอเค อยู่ในซองดำแบบนี้มีซองให้ด้วยอ่าด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ก็อันพอดีเลยนะเออพกพาง่ายอ่ะกันลมด้านข้างได้แบบนี้นะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ เป็น outdoor frying pan ก็คือกระทะนะคะ อันเล็กนี่นะคะ เป็นสแตนเลสโอเค อันนี้ก็คือด้ามจับนะคะ นี่เราก็จะใส่เข้าไปยังไงเอ่ยอ่าโอเค สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ที่เจนชอบก็คือไอ้ตัวนี้มันสามารถถอดได้มันเวลาเก็บมันก็จะไม่เกะกะนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มันมีขนาดกระทัดเจอ kei car เยอะมากเลยอะเรามีนำเข้าที่ไทยก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างไดฮัตสุอย่างเงี้ยที่เป็นคาโก้นะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันเยอะมากวิ่งเต็มถนนเลยค่ะ แต่เวลานำเข้าที่ไทยเนี่ยก็ราคาแอบสูงเหมือนกันนะคะ ชิ้นต่อไปเป็นโคมไฟนะคะ ที่สามารถดึงขึ้นแล้วไฟก็สว่างนะคะ ตัวนี้เป็น warm light นะคะตัวนี้ สามร้อยสามสิบ เยนนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะคะ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทแถวๆนี้นะคะ วิธีการใช้ปึ๊บดึงขึ้นไฟยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ชาร์จหรือเปล่าหรือว่าต้องใส่ถ่านอ๋อ รุ่นนี้เป็นรุ่นใส่ถ่านนะคะ ต้องไปซื้อถ่านมาใส่ถ่าน เอ เอ สามก้อน ชิ้นนี้เป็นของที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ อันนี้เป็นถังน้ำค่ะ ตัวนี้ก็อาจจะไว้ใช้นอกรถนะ เวลาทำกับข้าวด้านนอกนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเจนจะไปปิกนิกที่สวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกับปราสาทโอซาก้านะคะเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากที่โรงแรมค่ะ ประมาณ สาม กิโลนะคะ เดี๋ยวนั่งรถไฟใต้ดินไปนะคะ มาดูกันว่าจะรอดไหมนะ เพราะเป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกคนเดียวที่ญี่ปุ่นค่ะ
เจนแวะซื้ออาหารและเครื่องดื่มที่ร้านลอสันนะคะ มีอาหารสำเร็จรูปน่าทานเยอะแยะมากเลยค่ะ ที่เจนชอบนะคะก็คือจะมีขายน้ำแข็งเป็นแก้วแบบนี้เลยค่ะ เหมาะกับสายโซโล่มากๆเลย กว่าจะได้เดินทางนะคะ ก็เป็นเวลาคล้อยบ่ายแล้วค่ะ ดูจากพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะมีฝนตก แต่ว่าเจนก็ยังใจดีสู้เสือนะคะ ออกเดินทางเผื่อว่าสภาพอากาศเนี่ยไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เจนเปิด Google Map นะคะ เพื่อเดินทางไปยังรถไฟใต้ดินค่ะ แล้วก็ใน Google Map เนี่ยก็จะแนะนำเส้นทางการเดินทางด้วยนะคะว่าเราควรจะขึ้นรถไฟสายไหน เจนก็เลือกเส้นทางที่คิดว่าสะดวกที่สุดนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เจนเดินทางคนเดียวในญี่ปุ่นค่ะ เจนจึงเลือกเส้นทางที่สั้นแล้วก็ไปง่ายที่สุด นั่นก็คือโอซาก้าแคสเซิลพาร์คนะคะ นั่งรถไฟผ่านไป สาม สถานีก็ถึงยังจุดหมายค่ะ เมื่อเดินออกมาข้างนอกสถานีนะคะ ปรากฏว่าฝนลงเม็ดเรียบร้อยค่ะ เจนก็เลยตัดสินใจเดินฝ่าสายฝนเข้าไปนะคะ โชคดีที่เป็นฝนตกปรอยๆนะ แล้วก็ด้านในสวนเนี่ยมีร้านลอสั้นด้วย เจนก็เลยตั้งใจที่จะเข้าไปในร้านนะคะ เพื่อซื้อร่มสักคัน แต่ปรากฏว่าราคาร่มค่อนข้างแพงไปนิดนึงค่ะ เจนแอบเสียดายเงินนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเดินลุยฝนเข้าไปในสวนสาธารณะแทนค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจนก็อยู่ที่สวนสาธารณะที่อยู่ติดกับปราสาทโอซาก้านะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยทำให้สิ่งที่ตั้งใจที่จะทำเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วล่ะนะคะ ฝนเริ่มตกลงไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนก็คงจะต้องไปหลบเข้าร่มแล้วแหละนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเจนเตรียมเหมือนอาหารง่ายๆนะคะ มาทำรับประทานเพื่อจะปิกนิกนะ แล้วก็มีของสำเร็จรูปจากลาวสันด้วยนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่รอดแล้วร่มก็ไม่ได้ซื้อมาด้วย เดี๋ยวขอกินอีกสักคำสองคำเดี๋ยวค่อยย้ายนะ <laughs> ทุกคนคะ เจนว่าเจนคงจะต้องม้วนเสื่อกลับบ้านแล้วค่ะ ม้วนเสื่อกลับห้องนะคะ เพราะว่าฝนลงเรื่อยๆเลย แล้วก็มีทีท่าว่าจะหนักขึ้นในบางช่วงด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าสภาพอากาศไม่น่าจะเหมาะกับการปิกนิกนะวันนี้ พรุ่งนี้เจนก็ต้องกลับไทยแล้วค่ะ คงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มีมาปิกนิกอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าหวังว่าคงจะได้มีโอกาสมาญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็การมาครั้งหน้าเนี่ยเจนอาจจะ plan ที่จะมาปิกนิกหรือว่ามาแคมปิ้งอย่างเต็มรูปแบบมากกว่านี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ
มื้อค่ำวันนี้เราไปกินเนื้อย่างยากินิกุทิ้งทวนก่อนอำลาโอซาก้านะคะ เป็นร้านที่อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมหลับดีค่ะ เราใช้วิธีการเดินเท้าไปตาม Google Map เลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เขาค่อนข้างที่จะมีกิมมิคที่น่ารักนะคะ ก็คือเวลาที่เขารับออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยเขาก็จะนั่งคุกเข่าลงที่พื้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่เวลาลูกค้าเข้ามาใหม่ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มนะคะ เขาก็จะให้พนักงานทางร้านเนี่ยตะโกนคำว่าคัมปายแล้วก็ปรบมือกันทั้งร้านเลยค่ะ เป็นอะไรที่คลึกครื้นมากๆเลยนะคะ ดังนั้นก็จะมีเสียงคำปายเนี่ยดังอยู่เป็นระยะระยะนะคะ เป็นการดื่มที่บันเทิงที่สุดสำหรับทริปนี้แล้วค่ะ
That's right. For your dishes. This is yeah. Okay. I'm sorry. It's gonna be very hot, so be careful.
แล้วก็ถึงวันที่เราต้องเดินทางกลับด้วยความจำใจนะคะ แต่เจนเชื่อว่าจะได้กลับมาที่นี่อีกในสักวันค่ะ เราใช้วิธีการเดินทางด้วยรถไฟเช่นเคยนะคะ ไปถึงสนามบินเนี่ยประมาณสี่โมงเย็น ซึ่งไฟล์บินของเราเป็นเวลาเกือบเกือบสองทุ่มนะคะ เราเลยหาอะไรทานด้านนอกก่อนไปขึ้นเครื่องค่ะ เพราะว่า terminal ที่สองที่เราจะไปขึ้นเครื่องกลับเนี่ยไม่ค่อยมีอาหารขายนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พร้อมกับอาหารได้ทั้งวันเลยนะคะ และเป็นเรื่องปกติมากที่จะเห็นคนสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มตั้งแต่เช้าเลย นอกจากนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวในเรื่องของวัฒนธรรมอันดีงาม ความสวยงามแล้วก็บริสุทธิ์ของธรรมชาตินะคะ ความล้ำสมัยของเทคโนโลยีค่ะ เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่ยังอยากจะมาเที่ยวไม่เคยเบื่อเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะไซโยนาระ